มีเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตอนนี้สื่อต่างชาติเนี่ยได้นำเสนอข่าวในทำนองที่ไม่เป็นผลดีต่อบ้านเรานะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือกรณีที่มีคู่สามีภรรยาจากอังกฤษนะฮะมาเสียชีวิตที่เมืองไทยเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยเขาปั่นจักรยาน รอบโลกนะครับปั่นมา ยี่สิบสอง ประเทศแล้ว มาที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ ปรากฏว่าตอนที่ไปปั่นจักรยานอยู่บนทางหลวงสาย สามศูนย์สี่ ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะครับ ก็ถูกรถกระบะปิกอัพคันหนึ่งเนี่ยวิ่งมาชน จนทำให้ทั้งคู่นั้นเสียชีวิตนะครับฝ่ายชายก็คือนายปีเตอร์รูทนะครับแล้วก็ภรรยาคือนางแมรี่ทอมสันนะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับเขาเริ่มปั่นจักรยานเนี่ยออกจาก ออกจากเมืองที่ตัวเองพำนักอยู่นะฮะ ที่อังกฤษนะฮะ อยู่ที่เกาะเกิร์นซี่เมื่อกรกฎาคมปี ห้าสี่ นะครับแล้วก็ตระเวนเดินทางไปในยุโรปไปในเอเชียกลางนะครับผ่านประเทศที่ได้ชื่อว่าอันตรายมาแล้วหลายประเทศอย่างอิหร่านนี่ก็ไปมาแล้วอัฟกานิสถานนี่ก็ไปมาแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้นพอมาบ้านเราปุ๊บ ปรากฏว่า เอ่อ เข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะฮะประมาณต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ถูกรถชนเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะโอ้โหกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เลยนะฮะว่าท้องถนนบ้านเราเนี่ย มันอันตรายมากขนาดนั้นเลย
อืมอืมอืม
เนี่ย ล่าสุดวันนี้เนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศนะครับโดยรองอธิบดีกรมสารนิเทศคุณจักริดศรีวลีพูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยบอกว่าทางกระทรวงได้มีการแจ้งเรื่องนี้ไปยังสถานเอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรประจำประเทศไทย นะฮะโดยขณะนี้ทางสถานทูตอยู่ระหว่างการประสานญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อนำร่างของทั้งคู่กลับคืนสู่ภูมิลำเนานะครับ โดยบอกนะครับว่าทางกรมยุโรปกระทรวงการต่างประเทศได้ทำหนังสือประสานกับทางโรงพักพนมสารคามที่รับผิดชอบคดีนี้ โดยทางตำรวจได้มีการแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วกับผู้ขับขี่รถกระบะคันนั้นคือนายวรพงษ์สังควัฒน์ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คุณจักริดบอกคดีนี้เนี่ยเป็นที่น่าเสียใจแล้วก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอย่างยิ่ง สื่อต่างชาติบางสำนักก็รายงานข่าวในทำนองที่ว่าท้องถนนไทยไม่มีความปลอดภัยทำให้รัฐบาลมีความเป็นห่วงว่าอาจจะกระทบกระเทือนถึงภาพลักษณ์ของประเทศล่าสุดรัฐบาลได้เตรียมพิจารณาเพื่อหามาตรการป้องกันและเสริมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนเช่น เพิ่มข้อความภาษาอังกฤษเข้าไปในป้ายจราจรต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเนี่ยฮะ
อืมอืม
เนี่ย
นี่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ
ครับ
ขี่ที่ประเทศอื่นๆมา ยี่สิบสอง ประเทศเนี่ยไม่เป็นไรเลย
อืม
พอมาที่ประเทศไทยประเทศ ยี่สิบสาม เรียบร้อยเลย
อืม
เสียชีวิตนะฮะคนขับเนี่ยเขาอ้างว่าตอนเขาขับรถอยู่แล้วหมวกตก หมวกตกแล้วก้มลงไปเก็บ
โอ้โห
พอก้มลงไปเก็บปุ๊บเนี่ยรถมันก็เลยเสียหลัก พุ่งชนสองสามีภรรยานะฮะ
อืม
เสียชีวิตเลย
อย่างแรงเลยนะฮะ
โอ้โหแรงเลย แรงเลยปีที่แล้วก็เพิ่งจะมีเด็กที่ไหนนิวซีแลนด์หรือไงเนี่ยเพิ่งเรียนจบใช่ไหม
อืม อืม
เรียนจบแล้วก็เอ้ยรวบรวมเงินกับเพื่อนมาเที่ยวประเทศไทยดีกว่า
อ่า
เสร็จแล้วเสียชีวิต
อืม
แล้วตอนนั้นแม่ของเด็กคนนี้นะฮะเขาก็ทำเรื่องไปถึงรัฐบาลของประเทศเขาเลยนะครับว่าให้เตือนคนในประเทศเขาเลยว่ามาประเทศไทยเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมาก
อืม
อืม
นะฮะ
นี่ถ้าเกิดจะมาขี่จักรยานนะฮะ
ครับ
ซึ่งมีตัวเลขจากผู้อำนวยการศูนย์ความร่วมมือแห่งองค์การอนามัยโลกนะครับด้านการป้องกันอุบัติเหตุคุณหมอวิทยาชาติบัญชาชัย บอกว่าปีห้าสามเนี่ยนะครับผลการสำรวจขององค์การอนามัยโลกบอกว่าประเทศไทยนั้นมีการตายจากอุบัติเหตุเป็นอันดับหกของโลกนะฮะจากประเทศสมาชิกทั่วโลกหนึ่งร้อยแปดสิบสองประเทศเราเนี่ยมากเป็นที่หกนะฮะตายถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะครับ
ครับ
สองหมื่นเก้าพัน นะฮะอันนี้ขัดแย้งกับรายงานของหน่วยงานหลักในเมืองไทยที่บอกว่าเราตายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ เรามีอัตราการตายเนี่ยนะครับสี่สิบสองคนเกือบสี่สิบสามคนต่อประชากร หนึ่งแสน คน
อืม
ตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทยนั้นมีอุบัติเหตุ สูงเนี่ยเป็นรองแค่มีประเทศที่มากกว่าเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ห้าประเทศนี้นะที่มากกว่าเราคือมาลาวีสวาซีแลนด์นามิเบียอิรักอิหร่านแล้วก็ไทย นี่ไทยเรามากขนาดนั้นเลยนะฮะ
อืม อือหือ
สูงมากนะครับ
ใช่ฮะ
ฉะนั้นก็ สะท้อนถึงการหาเสียงของผู้ว่าหลายๆคนในตอนนี้นะฮะที่ เน้นเรื่องที่จะให้ใช้จักรยานบ้างอะไรบ้างนะฮะ
อืมอืม
ผู้ว่าบางคนก็บอกว่า ถ้าเกิดได้เป็นผู้ว่าแล้วจะขี่จักรยานจะปั่นจักรยานมาทำงานอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่านี่เห็นเลยนะฮะว่าถนนในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
อืม
มันไม่เหมาะสำหรับการที่จะ ขี่จักรยานออกมาบนถนนเพื่อไปทำงาน
ใช่ใช่
นะมันไม่เหมาะจริงๆนะฮะเพราะว่าในลักษณะของกายภาพบนถนนเนี่ยมันมันไม่พร้อม
อืม
อันตรายเปล่าๆนะฮะ
ครับ
นี่ฮะ
อืม
ฉะนั้นก็ ผมว่าเราคนกรุงเทพฟังการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่าแต่ละคนแล้วก็ต้อง พึง พึงตระหนักเอาไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
ฟังให้มันหูหนักๆไว้นะอย่าไปเชื่อเขามาก
ครับ
อืม ว่าความจริงเนี่ยมันมันทำได้ไหม
โอ้โ
อืม
นะฮะ
หใครจะกล้าปล่อยลูกหลานใครจะคนหนุ่มคนสาวคนไหนกล้าจะปั่นจักรยานไปทำงาน
อืม
ใช่
อย่างมากสุดก็คือปั่นออกมาหน้าปากซอยแล้วก็ล็อกเอาไว้
เออ
ใช่
แล้วก็ต่อรถประจำทางต่อรถไฟฟ้าต่ออะไรก็ว่าไปใช่ไหม
อืม
ครับ
ประเภทปั่นไปเลยอยู่ข้างถนนเนี่ยปั่นไปเนี่ยโอ้โหน่ากลัวแค่ไหน
อืม อย่างพวกที่ปั่นจักรยานออกไปต่างจังหวัดเนี่ยหรือว่าปั่นจักรยานเชิงท่องเที่ยวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ต้องรวมกลุ่มกันให้ได้เยอะๆนะก็ถึงกล้าไปอ่ะ
ครับ ครับ
อย่างถ้าปั่นแบบปั่นไปคันเดียวอย่างเงี้ย
อืมอันตรายมาก
โอ้ย อันตรายฮะ
นี่ บนฟุตบาทถนนบางแห่งนะฮะก็ความจริงก็มีเอ่อ bicycle lane นะฮะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย
ครับ
พี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปปั่นหมด ไม่ใช่ขึ้นไปปั่นขึ้นไปขี่
อืม
ใช่
อันตรายมากนะฮะ